สวัสดีครับพบกับHerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กันที่ไทเปครับที่ไต้หวันนะครับ วันนี้เราจะมา เจอพบกับคลิปเฮียปิงอินไทเปครับผม เราก็มาที่สถานที่แรกนะครับ ก็คือหลงซันซื่อครับคือวัดหลงซันนั่นเองครับ ด้านหน้าครับฝั่งตรงข้ามของวัดก็จะมีเทพเจ้า ชัยเซนเย่ครับเทพเจ้าแห่งเงินทองครับ ตั้งอยู่น่ารักมากเลย นี่มีหินแกะสลัก น่าจะเป็นชื่อวัดอยู่ด้านหน้านะครับ เราเข้าไปดูข้างใน นี่ครับ เข้ามาครับทางด้านขวาครับก็จะเป็นน้ำตกครับ เป็นน้ำตกสวยงามครับ ตกแต่งได้สวยงาม
เป็นน้ำพุโอ้สวยมากครับทางด้านซ้ายมือของวัด กดอา มังกรจุ้ยโอ้โหซูมไปใกล้ๆมังกรน่ารักมาก มีปลา
ด้านหน้าของวัดก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้ครับ นี่เราเข้าไปดูครับมีต้นไม้สวยมากนะครับ ตกแต่งได้สวยแล้วก็ประติมากรรมของเขาเนี่ยโห ดูครับเป็นลายจีนครับมังกรครับเสาแต่ละต้นนะครับ ว่ากันว่านะครับ เสาสองต้นนี้มีแค่ที่วัดนี้เท่านั้นครับที่เป็นลายมังกรสวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับเข้ามาด้านในก็มีให้สักการะเทพเจ้าครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะเด่นเรื่อง การงานนะครับ แล้วก็ขอลูกนะครับ เทพเจ้าก็มี หลากหลายองค์มากครับให้เราขอพร
ด้านนี้นะคะ ด้านนี้คือหัวโถเชียนซือนะคะ ขอเรื่องสุขภาพนะจ๊ะ
อ๋อ
ด้านนี้นะคะ เราขอเรื่องสุขภาพกันก่อนนะ
ขอยังไงครับ
เรื่องสุขภาพเป็นหมอเทพ เรื่องหมอยา
อืม
เรื่องสุขภาพนะจ๊ะ ด้านนี้นะจ๊ะ แหมเรามาถึงวัดแล้วก็ต้องขอ
ชื่ออะไรนะครับ
ขวาโถเชียนซือ ขวาโถเชียนซือ
เจ้านานมาทุกองค์ขอ
นี่ครับคนก็จะมาขออันนี้เป็นเทพเจ้าที่ขอเรื่องสุขภาพครับ แล้วได้ก็ประดับประดาด้วยโคมนะครับ คือตกแต่งสวยงามครับ แบบจีนนะครับ ก็ มีเทพเจ้าหลากหลายองค์ครับ ก็ไหว้ขอพรกันไปครับ
โยนสามครั้งครบสามแบบเลย
นี่ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เครื่องรางครับ นี่ เครื่องรางของขลังครับ ให้เรา เช่าซื้อนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบครับ คนต่อแถวคนยาวเหยียดครับ มีทั้งเหรียญนะครับ เป็นรูปพวกกุญแจอะไรต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีคำอธิบายนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านลิงก์ QR code ด้วยนะครับ เขาจะให้เราสแกนว่าเราเลือก มีภาษาอังกฤษให้ว่า เป็นแบบไหนครับ เกี่ยวกับวันที่เท่าไหร่ ใครอยากได้อะไร พอเราได้แล้วเราก็ซื้อแล้วเราก็มาวนก่อนครับ วนกระถางนี่เป็นการทำพิธีครับ ต่อไปครับเราจะมาที่ภัตตาคารนะครับ มาลองชิมอาหารไต้หวันกันดูครับ เมนูแรกครับก็เป็นนี่ครับ โอ้โห เหมือนซุปไก่ครับ เหมือนเอาไก่ทั้งตัวมาต้มครับ นี่ ไก่ทั้งตัวแต่ไม่มีเครื่องในนะครับ เท่าที่แกะดูแล้วครับ ก็เหมือนซุปไก่ธรรมดาครับ แต่ว่าครับ รสชาติของมันนั้น โอ้โห ทำผมตกตะลึงกับเมนูนี้มาก เพราะว่าผมคิดว่าจะแบบไม่อร่อยจืดๆ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยครับ ซุปเขาอร่อยมากครับทุกคน อร่อยแบบ เอาพูดตรงๆว่าไม่น่าเชื่อครับ นี่ก็เป็นสลัดครับ มีปูอัด มีปลาหมึกครับ อันนี้ก็สดชื่นครับ กินเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่น เฟรชชี่มาก ปูอัด เมนูต่อไปเป็นพระกระโดดกำแพงครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง จืดไปหน่อยนะครับ
ขนมไว้ก่อนนะ ของไม่เหลือผม อ๋อเนี่ยที่นี่
หาย น้ำซุปไก่อร่อยกว่าอีก
ใช่ซุปไก่อร่อยกว่า
มีเมนูอื่นๆมากมายครับ เช่นปลาครับ อันนี้อร่อยครับ ก็มีผัดครับ มีปูครับ ผัดผักครับ รสชาติ ส่วนใหญ่ก็จะจืดเป็นหลักนะครับ ก็ไข่เจียวครับ มีกุ้งครับ น่าทานมากสีแดง ส่วนอันนี้ครับเป็นขนมหวานครับ อันนี้คือน่าจะเป็นมะม่วงดองครับ แต่ว่าครับ อันนี้ก็อร่อยครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งคือมันหนึบหนึบเหนียวเหนียวข้างในเป็นถั่วแดงนะครับ ถั่วแดงกวน แต่คือพอกินแล้วอร่อยมาก แค่กินชิ้นนี้ก็อร่อยนะครับ พอกินกับมะม่วงยิ่งอร่อยเข้าไปอีกครับ ต่อไปครับเราไปกันที่ย่านซีเหมินติงครับ เป็นย่านช้อปปิ้งย่านใหญ่ของไทเปเลยทีเดียว ดูบ้านเมืองเขาครับ จอดรถเป็นระเบียบเรียบร้อยบ้างครับ ตรงนี้ถ้าใครมาไต้หวันต้องชอบในจุดนี้ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบร้านตรงนี้เป็น game center นะครับ ข้างทางก็จะเป็น เหมือนแหล่งช้อปปิ้งนะครับ ก็มีทุกอย่างครับที่นี่ แต่นี่ก็ตัวพอเราเดินไปสักพักก็ น่าจะเป็นร้านดังนะครับ
ร้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านดังของเขาครับ โอ้โห ดูคนครับ อ๋อแถวยาวครับดูมาก ยาวมาก ต้องเป็นร้านดังแน่เลยในรีวิว ไม่รู้ขายอะไร โอ้ราคาไม่แพงนะ อ๋อเหมือนกระทะหอยทอดนะครับทุกคน เหมือนแพนเค้กอะไรสักอย่าง ร้านตู้ข้างใน
มีเกมครับ ร้านเกมนี่จะตั้งอยู่เยอะมากนะครับ ตอนนี้ครับที่ลานกว้างที่ผมมาก็จะมีแบบการแสดงครับ มีการแสดงโอ้สาวสวยครับ แสดงกายกรรมนะครับ ในคลิปนี้ครับเราก็จะปล่อยให้ดูกายกรรมยาวๆนะครับ หลังจากแสดงเสร็จครับนี่ครับก็จะมีผู้ชมครับที่ชื่นชอบมาให้ รางวัลครับ กับนักแสดงครับผมแล้วก็มาถ่ายรูปร่วมกันครับนี่ ผมก็ถ่ายมาช็อตหนึ่งครับแม่คนกลางนี่คล้ายๆผมเลยนะครับหล่อสูสีกันเลยทีเดียว ก็วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ คลิปหน้าครับเรามาพบกับตอนที่2ครับเรายังมีต่อกันอีกกับเมืองไทเปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ HerePing Channel ด้วยนะครับ